วิชาคณิตศาสตร์ป .4 บทที่ 3 การคูณการหาร เรื่องการคูณจำนวนมากกว่า 2 หลักกับจำนวนมากกว่า 2 หลัก สอนโดยคุณครูวัฒนะ สวัสดีครับเด็กๆนะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นป .4 นะครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงเรื่องของบทที่3นะครับ การคูณการหารนะครับสำหรับ ในบทนี้ก็ผ่านไปแล้ว2เรื่องนะครับ เรื่องแรกในบทที่3เนาะเรื่องแรกก็จะเป็นการคูณ1หลักกับจำนวนที่มากกว่า4หลัก เรื่องที่2ก็จะเป็นการคูณจำนวนที่มีเลข2หลักกับเลข2หลักนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็จะเป็นการคูณตัวเลขที่มีจำนวนมากกว่า2หลักกับจำนวนที่มากกว่า2หลักนะครับ ซึ่งหลักการคูณเนี่ยก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับ กับการ คูณที่ผ่านมาที่คุณครูได้สอนไปแล้วใน2คลิปในบทที่3นะครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าบท เรื่องนี้นะครับ การคูณจำนวนมากกว่า2หลักกับจำนวนที่มากกว่า2หลักเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คุณครูจะมีตัวอย่างนะครับ ให้นักเรียนช่วยกัน วิเคราะห์นะครับ นักเรียนสังเกตตัวอย่างที่คุณครูนำเสนอตัวอย่างที่1นะครับ จะมีตัวเลข2ตัวนะครับ คือ136 คูณกับ 125 นะครับ นักเรียนสังเกตตัวเลข2ตัวนี้นะครับว่าตัวเลขตัวด้านซ้ายมือนะครับ จะมีจำนวนตัวเลขมี3หลัก นะครับ มีตัวเลข3ตัวคือมี3หลักนะครับ แล้วก็ตัวเลขที่อยู่ด้านขวามือนะครับ ก็มีจำนวนตัวเลข3ตัวเช่นเดียวกัน นะครับ มี3หลักเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือจำนวนที่ การคูณที่มีมากกว่า2หลัก กับจำนวนที่มีมากกว่า2หลัก ก็จะเป็นลักษณะเนี้ยนะครับ คือจะมีตัวเลขที่มากกว่า2หลักนำมาคูณกันนะครับตอนนี้วิธีการคูณเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับ หลักการเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันกับเรื่องที่แล้วนะครับคุณครูมีตารางนะครับ แล้วก็ นำโจทย์ตัวเลขเนี่ยมาตั้งคูณนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ คือคุณครูจะนำตัวเลขที่มีค่ามากนะครับ ระหว่าง 136 กับ 125 นะครับ ก็จะนำ 136 มาตั้งก่อน แล้วก็นำ 125 มาเป็นตัวคูณ คือ เป็นตัวแถวที่2นะครับ ตัวด้านล่างนะครับ ทีนี้หลักการคูณนะครับ เราจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนครับ ตัวที่อยู่ เริ่มจากตัวคูณครับคือตัวด้านล่างตัวที่อยู่หลักด้านขวามือสุดคือตัวหลักหน่วยนะครับเราจะเริ่มหลักหน่วยก่อนนะครับ หลักหน่วยเนี่ยคือเลข5เราจะนำเลข5เนี่ยไปคูณตัวข้างบนทุกตัวเลยนะครับ5ไปคูณ6นะครับ5ไปคูณ6 5คูณ6ได้เท่ากับอันนี้ต้องท่องแม่สูตรคูณเนาะ นะครับการคูณจะต้อง มีความจำเป็นอย่างมากเลยนักเรียนต้องไปฝึกท่องแม่สูตรคูณนะครับ5คูณ6ได้เท่ากับ30ใส่0ทด3นะครับทด3ในหลักถัดไป ต่อไป5ไปคูณกับอะไรครับ5คูณกับ3นะครับ5คูณ3ได้เท่ากับ15 15บวกกับ3กลายเป็น18ใส่8นะครับแล้วก็ทด1ในหลักถัดไป นะครับ จากนั้นนำ5นะครับไปคูณกับอะไรครับคูณกับ1นะครับ5ไปคูณกับ1ได้เท่ากับ5 5คูณ1ได้5บวกตัวทด1ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับกลายเป็น6ดังนั้น5ขึ้นไปคูณ136จึงได้เท่ากับ680นะครับก็คือนำ5กระจายขึ้นไปคูณทีละตัวทุกตัวให้ครบ นะครับนะก็จะได้เท่ากับ5คูณ136ได้เท่ากับ680นะครับ คุณครูขออนุญาตลบต่อไป5นำไปคูณเสร็จแล้วต่อไปเราจะนำตัวที่อยู่หลัก10คือหลักถัดมาเนี่ยขึ้นไปคูณบ้าง ครับ ต้องนำ2ขึ้นไปคูณตัวข้างบนทุกตัวนะครับนะ2คูณกับ6ครับ แต่ก่อนที่จะนำ2ขึ้นไปคูณ6นะครับนักเรียนครับเราต้องขึ้นบรรทัดใหม่เนาะผลลัพธ์นะครับ ก่อนที่จะนำไปคูณนักเรียนต้องใส่0 1ตัวจำง่ายๆจำง่ายๆอย่างนี้ ถ้านำหลัก10ขึ้นไปคูณหลัก10เนี่ยมี0 1ตัวเนาะใส่0ไว้บรรทัดใหม่เนี่ย1ตัวเลย ใส่0ไว้เลยตรงนี้ครับ1ตัว นะครับใส่0ไว้เลยตรงนี้1ตัวโอเคไหม นะครับจำให้ได้นะก่อนที่จะนำหลักใหม่ขึ้นไปคูณ หลักใหม่เนี่ยคือหลัก10เลข2นี่อยู่ในหลัก10ก่อนที่จะเอาหลัก10ตัวเลขหลัก10ขึ้นไปคูณใส่0ไว้1ตัวนะครับ ทีนี้ก็จะได้เป็น0ตัวนี้ก่อน1ตัว จากนั้นนำ2ขึ้นไปคูณครับ2ขึ้นไปคูณ6ครับ ท่องแม่2ก็ได้หรือท่องแม่6ก็ได้2 6หรือ6 2ก็ได้6 2ได้เท่ากับ12 12ก็ใส่2ข้างล่างแล้วก็ทด1ในหลักถัดไปบนเลข3ตรงนี้ จากนั้นก็นำ2เนี่ยขึ้นไปคูณ3นะเพราะว่า2คูณ6แล้วต่อไปก็2คูณ3 2คูณ3ได้เท่ากับ6 6บวกตัวทด1ก็กลายเป็น7ใส่7ข้างล่างครับไม่มีตัวทดนะ ใส่7ข้างล่างไม่ต้องมีทดในหลักถัดไป ต่อไปเราจะนำ2ขึ้นไปคูณ1 2คูณ1ก็ย่อมได้2นะครับก็ใส่2ข้างล่างเลยหน้าเลข7นี่อย่างนี้ นะครับ ดังนั้นบรรทัดที่2เนี่ยเกิดจากเรานำ20ไปคูณกับ136นะครับซึ่งได้เท่ากับ 2,720 นะ โอเค เสร็จแล้ว นำ2คูณแล้วนำ5คูณแล้วนะครับนำ5นำ2ขึ้นไปคูณแล้วต่อไปเราก็จะนำเหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายหลักร้อยครับ หลักร้อยคือเลข1ต่อไปจะต้องนำหลักร้อยที่มีค่าเลข1เนี่ย ที่เป็นตัวเลข1เนี่ยขึ้นไปคูณทีละตัวทุกตัวแต่เหมือนเดิมครับนักเรียนครับ ขึ้นบรรทัดใหม่ เราต้องใส่0ครับ ทีนี้หลักร้อยเนี่ย มี0 2ตัว100นะหลัก100มี0 2ตัวหลักร้อยนะมี0 2ตัวจำอย่างนี้ดังนั้นเราต้องใส่0ก่อน2ตัวครับ โอเคนะใส่0ก่อน2ตัว จากนั้นเราจะนำ1ขึ้นไปคูณ6นะ1คูณ6ก็ย่อมได้เท่าไหร่ครับได้6ใส่6ข้างล่างต่อไปเราก็จะนำ1ขึ้นไปคูณ3 1คูณ3ได้3ใส่ต่อเลยครับ ต่อไปเราก็จะนำ1ขึ้นไปคูณ1ตัวสุดท้ายแล้ว1คูณ1ก็ย่อมได้1ดังนั้น1ไป ไม่ใช่1เฉยๆนะ1อยู่ในหลักร้อยนะครับก็คือ100คูณ136จะได้เท่ากับ 13,600 นะจะได้เท่ากับ 13,600 ทีนี้ครับนักเรียนครับหลังจากที่เรานำตัวเลขเนี่ยขึ้นไป ตัวคูณเนี่ยขึ้นไปคูณตัวข้างบนทีละตัวทุกตัวแล้วนะครับเราก็จะนำตัวเลขนี้มา ทั้ง3บรรทัดตรงนี้นะครับนำมาบวกกันนี่3บรรทัดตรงที่ครูวงเนี่ยนะ3บรรทัดตรงที่ครูวงนี่นะ นำมาบวกกันครับอย่าบวกผิดนะครับ อย่าบวกผิดนะครับต้องนำ3บรรทัดนี้ที่เกิดจากการนำตัวคูณขึ้นไปคูณทีละตัวทุกตัวจนได้3บรรทัดนี้นำมาบวกกันนะครับ นักเรียนบวกทีละตัวนะครับ0บวก0บวก0ย่อมได้0นะครับ8บวก2บวก0ได้10นะครับก็ใส่0แล้วก็ทด1ในหลักถัดไปตรงนี้นะครับทด1ต่อไป6บวก7ได้เท่าไหร่ครับ13 13บวก6ได้19 19บวก1ได้20กูไปเร็วเลยนะก็ใส่0ทดกับ ทด2นะครับเพราะว่าเป็น20ด้านหน้าเป็นเลข2ต่อไป2บวก3เป็น5 5บวกตัวทด2กลายเป็น7และสุดท้าย1ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเป็น1นะครับดังนั้นข้อนี้นะ ข้อนี้ อย่าลืมขีดเส้นด้วยนะครับ ข้อนี้ตอบ 17,000 นะครับดังนั้นข้อนี้ตอบ 17,000 นะ อันนี้คือวิธีการทำการแสดงวิธีทำการคูณจำนวนที่มากกว่า2หลักกับจำนวนที่มากกว่า2หลักนะครับอันนี้ตัวอย่างที่1เนาะนักเรียนพอจะเข้าใจไหมครับถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ นักเรียนครับเรามาดูกันต่อนะครับในตัวอย่างข้อที่2นะครับตัวอย่างข้อที่2โจทย์มีอยู่ว่า 5,346 คูณกับ279 เท่ากับเท่าไหร่นะครับนักเรียนครับสังเกตดูนะครับ ตัวโจทย์นะครับมีตัวเลขอยู่2จำนวนตัวจำนวนที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับจะมีตัวเลขอยู่4หลักด้วยกันนะครับถึงหลักพันเลย ตัวเลขที่อยู่ด้านขวามือมีตัวเลขอยู่3ตัวนะครับหรือ3หลักนั่นเองนะครับ วิธีการเหมือนเดิมครับ นักเรียนนำตัวเลขที่มีค่ามากนะครับ ตั้งไว้เป็นแนวเป็นตัวเลขที่อยู่ข้างบนเป็นตัวตั้งนะครับตัวเลขที่มีค่าน้อยนะครับก็ตั้งไว้เป็นตัวที่อยู่ด้านล่าง หรือตัวคูณนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการคูณเราสามารถนำตัวเลขน้อยไปตั้งเป็นตัวตั้งก็ได้นะครับแต่คุณครู อยากจะ แนะนำวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่นักเรียนเข้าใจได้ง่ายนะครับคือจะนำตัวเลขมากตั้งไว้เสมอนะครับซึ่งมีหลักการดังนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับนักเรียนครับเราจะเริ่มคูณจากตัวเลขที่มีอยู่ในหลักหน่วยก่อนนะครับนี่หลักหน่วย ตัวที่อยู่ด้านล่างเราจะนำ9ขึ้นไปคูณทีละตัวทุกตัวนะครับนะ9ขึ้นไปคูณ6ก่อนนะครับ9คูณ6อันนี้ต้องท่องสูตรคูณให้ได้เนาะเด็กๆ9 6ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ9 6 54 54ทดไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ54ใส่อะไรครับใส่4แล้วก็ตัวเลข5อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวทดก็ทดในหลักถัดไปบนเลข4ในหลัก10นะครับ จากนั้นนะ9คูณ6แล้วต่อไป9คูณ4นะครับ9คูณ4ได้เท่าไหร่ครับ36นะครับ36แต่อย่าลืมครับมีตัวทดด้วย36บวก5ได้เท่ากับ41คุณครูเขียนทดไว้ตรงนี้นะ36บวก5ได้เท่ากับ41นะก็แสดงว่าใส่อะไรครับใส่1แล้วก็ทด4ในหลักถัดไปบนหลักร้อย นะครับจากนั้นนะ9คูณ4แล้วต่อไป9คูณ3ครับ9คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ9 3 27 27บวก4ได้เท่ากับ31ทดไว้ก่อน ทดไว้ตรงนี้นะ31ก็ใส่อะไรครับ ใส่1ทด3ในหลักถัดไปคือหลักพัน ต่อไปครับนำ9คูณกับ5นะครับ9 5ได้เท่ากับ45 45บวกตัวทด3ก็เป็น48เขียน4เขียน8ลงไปเลย นะครับดังนั้น9ขึ้นไปคูณตัวเลขทีละตัวทุกตัวเนี่ยก็คือ9คูณกับ 5,346 เนี่ยได้เท่ากับ 48,114 โอเคไหมบรรทัดแรกนะครับคุณครูจะพาไปแบบช้าๆนะครับค่อยๆ ไปทีละขั้นตอนขออนุญาตลบก่อน ทีนี้ครับนักเรียนครับต่อไป เราจะนำหลัก10ขึ้นไปคูณคือเลข7นะครับเลข7ขึ้นไปคูณทีละตัวแต่ก่อนที่จะนำหลัก10หรือว่าเลข7ขึ้นไปคูณเนี่ยนักเรียนต้องใส่อะไรครับ ใส่0ไว้1ตัวนะครับแล้วก็ค่อยนำ7ขึ้นไปคูณตัวเลขข้างบนทีละตัวโดยเริ่มจากเลข6ในหลักหน่วย ทองแม่สุคูณครับ76หรือ67ก็ได้76ได้เท่ากับ42นะครับคุณครูทดไว้ก่อน42ใส่2ทด4นะครับใส่2ทด4ในหลัก10นะครับต่อไปเราจะนำ7ขึ้นไปคูณ4 7 4เป็น28นะครับแต่ว่า28มีตัวทด4ก็ต้องบวก4นะครับ28บวก4ได้เท่ากับ32แสดงว่าต้องใส่อะไรครับ ใส่2แล้วก็ทด3ในหลักร้อย7 4ไปแล้วต่อไป7คูณ3 7คูณ3ได้เท่ากับ21 21บวก3ก็เป็นเท่าไหร่ครับ21บวก3คุณครูเขียนผิดแป๊บหนึง21บวก3เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น24แสดงว่าต้องใส่อะไรครับ ใส่4ทดอะไรครับ ทด2ในหลักพัน ครับจากนั้นก็จะนำ7ขึ้นไปคูณ5 7 5เป็น35บวกตัวทด2ก็เป็น37ใส่37ลงไปได้เลย นะครับดังนั้นบรรทัดนี้เกิดจากเรานำอะไรครับหลัก10คือเลข7ก็คือ70บวกกับ5,346ได้เท่ากับ 374,220นะครับ โอเค เสร็จไปแล้ว2ตัวที่นำขึ้นไปคูณนะครับทีนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ ก็คือตัวเลข ที่อยู่หลักร้อย เลข2ครับ แต่ก่อนที่จะนำ2ขึ้นไปคูณเนี่ย2อยู่ในหลักร้อยหลักร้อยเนี่ย คือ100เนาะหลักร้อยมีค่าประจำหลักคือ100มี0กี่ตัวครับ0 2ตัวใส่0ไว้เลยครับ2ตัวขึ้นบรรทัดใหม่ จำให้ดีนะครับ ใส่0ไว้แล้ว2ตัวแล้วเราค่อยนำ2ขึ้นไปคูณนะครับ2คูณ6ได้เท่าไหร่ครับ คุณครูทดไว้เป็น12ก็ใส่2 2คูณ6เป็น12ใส่2ทด1ในหลัก10ต่อไปครับ2ขึ้นไปคูณ4 2คูณ4เป็น8 8บวก1เป็น9อันนี้ไม่ต้องทดเนาะใส่ลงไปเลย9ต่อไป2คูณ3 2 3เป็น6ไม่มีตัวทดใส่6ลงไปได้เลยครับ และสุดท้าย2คูณ5 2 5เป็น10ดังนั้นก็ใส่10ได้เลยนะครับ ดังนั้น หลักร้อยที่ขึ้นไปคูณเนี่ยเลข2เนี่ยก็คือ200คูณกับ 5,346 ได้เท่ากับ 1,069,200 จากนั้นทำยังไงครับ เมื่อเรานำตัวคูณขึ้นไปคูณทีละตัวทุกตัวแล้วจะได้เป็นตัวเลข3บรรทัดนี้นะครับ นี่3บรรทัดสีเขียวตรงนี้นะครับเราจะนำตัวเลข3บรรทัดนี้มา บวกกัน นะครับ บวกทีละหลักเลยครับเริ่มจากหลักด้านขวามือคือหลักหน่วย4บวก0บวก0ได้เท่ากับ4นะครับ1บวก2บวก0ได้เท่ากับ3 1บวก2บวก2ได้เท่ากับ5 8บวก4 12 12บวก9เป็น เท่าไหร่ครับ21ใส่1ทด2นะครับจากนั้น2บวก4เป็น6 6บวก3เป็น13นะครับ13บวก6เป็น19ใส่9ทด1ในหลักถัดไป1บวก3บวก0เป็น4และตัวสุดท้าย1ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมานะครับ นี่คือคำตอบ สุดท้ายแล้วนะครับนักเรียนก็อย่าลืมตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตอบตอนสุดท้ายอีกทีนะครับดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 1,491,534 นะครับนี่คือโจทย์ตัวอย่างข้อที่2นะครับนะคุณครูทำตัวอย่างให้ดู2ข้อนะครับนักเรียนก็ลองฝึกทำดูนะครับ นักเรียนครับต่อไปเรามาดูใบงานกันนะครับใบงานมีอยู่4ข้อด้วยกันนะครับซึ่งก็เป็น เรื่องของการคูณจำนวนมากกว่า2หลักกับจำนวนมากกว่า2หลักนะครับนักเรียนก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่ามีตัวเลขถึงหลักพันหลักร้อยนะครับนะคุณครู แสดงวิธีทำนะจากตัวอย่าง2ข้อให้ดูแล้วนะครับว่ามีวิธีการทำอย่างไร นะครับเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะ ลองทำให้ดูอีกสักหนึ่งข้อนะครับว่าจะต้องเขียนอย่างไรเนาะ มาดูกันอีกสักหนึ่งข้อนะครับนักเรียนครับ เริ่มจากข้อที่1นะครับข้อที่1โจทย์คือ 1,542 คูณกับ617นะครับเราก็เริ่มจากตัวเลขนี้ก่อนครับคือเลข7นะที่อยู่ในหลักหน่วยเนี่ยขึ้นไปคูณทีละตัวทุกตัวก่อนนะครับ7คูณ2ได้เท่ากับ 14 ใส่ 4 ทด 1 นะครับ7คูณ4นะครับได้เท่ากับ28บวก1ก็เป็น29ใส่9ทด2นะครับ7คูณ5ได้เท่ากับ35นะครับ35บวก2เป็น37ใส่7ทด3นะครับแล้วก็7ขึ้นไปคูณ1 7 1เป็น7บวก3ก็กลายเป็น10นะครับนะบรรทัดนี้ก็เกิดจากนำ7อะไรครับขึ้นไปคูณ 1,542 เนาะโอเค เสร็จแล้วครูขออนุญาตลบก่อนนะครับต่อไปเราก็จะนำตัวเลขที่อยู่หลักที่2คือหลัก10ขึ้นไปคูณนะครับเหมือนเดิมครับที่คุณครูเคยบอกนะครับก่อนที่จะเอาหลักใหม่ขึ้นไปคูณนะแล้วหลัก10เนี่ยต้องเติม0กี่ตัวครับขึ้นบรรทัดใหม่0 1ตัวนะครับจากนั้นนำ1ขึ้นไปคูณ2ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ นำ1ขึ้นไปคูณ2ได้เท่ากับ2นะครับแล้ว1ขึ้นไปคูณ4ได้เท่ากับ4 1ขึ้นไปคูณ5ได้เท่ากับ5และ1ขึ้นไปคูณ1นะครับได้เท่ากับ1นะบรรทัดนี้ก็เกิดจากนำ10ขึ้นไปคูณ 1,542 นะครับ ต่อไปครับเราจะนำตัวเลขหลักสุดท้ายขึ้นไปคูณคือหลักร้อยเนี่ยคือเลข6ขึ้นไปคูณ2ก่อนเนาะแต่ก่อนขึ้นไปคูณครับหลักร้อยมี0กี่ตัวครับ2ตัวขึ้นบรรทัดใหม่ใส่0ให้ด้วย2ตัวอย่าลืมนะครับ จากนั้นค่อยนำ6ขึ้นไปคูณ2 6 2เป็น12ใส่2ทด1ต่อไป6คูณ4 6 4 24บวก1เป็น25ใส่5ทด2ต่อไป6คูณ5ครับ6 5 30บวก2เป็น32ใส่2ทด3นะครับและ6คูณ1ได้เท่ากับ6บวก3กลายเป็น9นะครับโอเค นะครับ ได้3บรรทัดนี้แล้วนะครับเราก็นำมาบวกกันครับ4บวก0บวก0ได้เท่ากับ4 9บวก2บวก0ได้เท่ากับ11ใส่1ทด1 1บวก7เป็น8นะ8บวก4เป็น12 12บวก2เป็น14ใส่4ทด1นะครับ1บวก5เป็น6 6บวก5เป็น11นะใส่1ทด1 1บวก1บวก1เป็น3 3บวก2เป็น5และ9ไม่มีตัวบวกไม่มีตัวทดก็ดึงลงมาเลยครับ9นะโอเค นะแต่อย่าลืมนะครับนักเรียน ใส่จุลภาคให้คุณครูด้วยเนาะ ใส่ให้ด้วยนะครับ นะใส่จุลภาคให้ด้วย1 2 3ใส่วิธีการใส่จุลภาคแล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงตรงนี้1เส้นนะครับ แล้วก็ขีดตรงนี้ด้วย1เส้นนะแล้วก็ขีดตรงนี้ด้วย2เส้นลองตอบตรงสุดท้าย นะครับ นะ นะโอเคก็เป็นอันเสร็จครับนี่คือวิธีการแสดงวิธีทำนะครับแต่ต้องขีดเส้นนี้นักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดช่วยนะครับครูไม่มีไม้บรรทัดนะใช้วิธีการเขียนในโทรศัพท์ก็อาจจะบิดเบี้ยวไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับนะเดี๋ยวครูจะขีดให้ดีๆอ่ะเดี๋ยวลองขีดใหม่ดู โอเคนักเรียนพอจะเข้าใจนะครับในเรื่องของการแสดงวิธีทำ นะครับนะการคูณเลขจำนวนที่มีมากกว่า2หลักกับจำนวนที่มีมากกว่า2หลักนะครับนะก็ ในใบงานก็คุณครูก็สาธิตวิธีการทำให้ดู1ข้อนะครับอีก3ข้อนักเรียนก็ลองไปทำเองนะครับนะไม่ยากเกินความสามารถของพวกเรานะครับ นี่ นะครับ อันนี้ข้อที่3ข้อที่4ครับนะนักเรียนลองไปทำเองแล้วก็อย่าลืมตกแต่งระบายสีให้สวยงามด้วยนะครับ นักเรียนครับ สรุปนะครับเรื่องนี้นะการคูณจำนวนที่มีมากกว่า2หลักกับจำนวนที่มีมากกว่า2หลักเนี่ยเราสามารถหาผลคูณได้โดยการ กระจายจำนวนใดจำนวนหนึ่งตามค่าประจำหลักนะครับแล้วจึงนำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่งแล้วนำผลคูณทั้งหมดเนี้ยนะครับมารวมกันนะครับซึ่งวิธีการทำคุณครูได้แสดงวิธีการหา แสดงวิธีการคูณโดยการแนวตั้งให้นักเรียนดูแล้วนะครับนักเรียนก็น่าจะพอทราบวิธีการหาผลคูณนะครับจำนวนที่มากกว่า2หลักกับจำนวนที่มากกว่า2หลักนะครับนะโอเค คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปนะครับว่าคุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรอีกนะครับวันนี้สวัสดีครับ